สวัสดีครับวันนี้จะมาชม ลุ้นนะครับราชันพันล้าน ของหลวงปู่หา วัด สักกะวันนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้เป็นเนื้อลุ้นนะครับในเนื้อลุ้นนี่ก็ออกพร้อมกันอยู่ สามรุ่นพร้อมกับแหวนอันนี้ไม่มีแหวนเนาะมีแต่อันนี้นะครับมีหาเงินหาทอง แล้วก็ หาเศรษฐีเก้าหกนะอันนี้เศรษฐีเก้าหกนะครับเดี๋ยวจะพาชมทีละเนื้อนะครับ มาดูเนื้อแรกนะครับอันนี้เป็นเนื้อลุ้นนะครับผมลุ้นไปแล้วนะครับเนื้อแรกเนาะ เนื้อก็คล้ายๆกับ ราชันพันล้านของหลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์แต่ลงยาทุกองค์นะครับลงยาทุกองค์ นะครับสวยๆเนาะ อยากจะให้ดูนะครับ จะให้ดู ดูรายละเอียดของเนื้อเนาะเดี๋ยวลองกล้องส่องก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เอ๊ะกล้อง โอเคครับ นี่คือรายละเอียดของเนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อล่างๆนะเนื้อล่างๆนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ นะครับรายละเอียดก็สวยงามนะครับดู ข้างหลังเป็นพญาครุฑนะครับพญาครุฑ สวยงามนะครับเหมือนของหลวงพ่อพัดเลย ครับอันนี้เนื้อเนื้อเนื้อล่างนะครับ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อรุ่นอีกเนื้อหนึ่งนะเนื้อรุ่นอีกเนื้อหนึ่ง นะครับรุ่นละสองร้อยบาท นะครับรุ่นมานะครับพระเพิ่งออกเมื่อวันที่ยี่สิบนี่เองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับโอ้เปิดมารุ่นแบบนี้โอ้โหหลายตังค์นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห สวยงามมาก นะครับดูเนื้อ โอ้ อันนี้เป็นเนื้อ ซาตินนะครับเนื้อซาติน ลงยาเต็มหน้าหลัง นะครับลงยาเต็มหน้าหลัง นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ อันนี้เนื้อซาติน นะครับลงยา หน้าหลัง นะครับเหมือนกับราชันพันล้านหลวงพ่อพัดเลยนะครับพิมพ์เดียวกัน นะครับแค่มาเปลี่ยน รูปหลวงพ่อกับ ชื่อวัดนะครับเท่านั้นเองนะครับโอ้โหได้เนื้อนี้คุ้มเลยนะครับสองร้อยบาทเนี่ยนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมาก เนาะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับคุ้มมากครับ อ่าทีนี้จะให้ดูเนื้อเจาะจงที่ผมบูชามานะครับเป็นเนื้อทอง สาม เค บางคนอาจจะไม่รู้ว่า สาม เค คืออะไรเนาะ สาม เค นี่ก็คือมีทั้งทองแดงทองคำแล้วก็เงินนะครับที่ผสมกัน นะครับทองแดงทองคำ นี่โอ้โหครับ อันนี้ราคาจองจากวัดราคาสี่ร้อยบาทนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดลุ้นได้ก็ ดีดไปหลายพันนะครับเนี่ยโอ้โหเลี่ยมทองนี้คงจะสวยมาก นะถ้าเลี่ยมทองนี่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆฉีกเลยเนาะเพราะว่าพระผมซื้อมาใช้เองนะครับอันนี้ไม่ได้ปล่อยนะสถานะโชว์เฉยๆ นะครับสถานะโชว์ นะครับดูครับความสวยงาม เห็นไหมครับ นี่เนื้อ สาม เค นะครับ มีตอกเลขโค้ดทุกทุกองค์นะครับตอกเลขโค้ดทุกองค์ นะครับสำหรับหลวงปู่หานี่เป็นพระสายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะอยู่นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ทอง สาม เค นะครับเงาวับเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมาก นะครับทอง สาม เค อย่างนี้ก็โอ้โหเหมือนทองคำนะครับไม่มีลอกนะครับเนี่ยเป็นเนื้อกระจกเห็นไหมครับเป็นกระจกเงาวับเลย นะครับสวยงามนะครับ ถ้าเกิดเปิดลุ้นอันนี้ไม่มีในในรายการลุ้นเนาะอันนี้เจาะจงนะครับอันนี้ ซื้อมาในราคาวัดสี่ร้อยบาทนะครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าราคาจะดีดขึ้นหรือยังนะครับแต่ผมว่าน่าจะดีด เนาะนะครับน่าจะดีด อ่ะโอเคจะให้ดู
ทอง
นะครับ
ทองเหลือง
จะให้ดู พระที่ออกพร้อมกันนะครับอยู่สองรุ่น นะครับอ่ะมาดู หลวงปู่หาเศรษฐีเก้าหกนะครับหลวงปู่หาเศรษฐีเก้าหกอันนี้ก็ออกพร้อมกันนะครับออกวันที่ยี่สิบ เดือน เดือนนี้เดือนสิงหานะครับผมถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับ อ่ะอันนี้ อันนี้ก็เนื้อ สาม เค เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับอันนี้ออกพร้อมกันนะครับคล้ายๆกับหลวงพ่อรวย อ่าไตรมาสห้าเก้านะครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับเนื้อประมาณนี้ นะครับอีกเนื้อหนึ่งก็ลอกมาจากคล้ายๆกับหลวงปู่หมุนนะครับพิมพ์เดียวกันกับหมุนเงินหมุนทองนะครับแต่อันนี้เป็นรุ่นหาเงินหาทอง นะครับ อ่านี่หาเงินหาทองนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ส่วนคนไหนที่สนใจอยากจะเช่าบูชานะครับวัตถุมงคลก็ เข้าไปที่กลุ่มของ หลวงปู่หานะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับมี ศูนย์จองนะครับก็บวกกันไม่เยอะหรอกครับก็บวกกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเช่าหาบูชาเอาไว้นะครับสำหรับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา นะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยโอ้ชอบเนื้อนี้มากเลยนะครับเนี่ย เนื้อตัวนี้ครับเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ย ถือว่าคุ้มนะครับเนี่ยได้ เนี่ยดูละสองร้อยบาท นะครับ ดูละสองร้อย คุ้มไหมครับสองร้อย เปิดมาอย่างนี้ราคาดีขึ้นหลายบาทหลายบาทนะครับหลายพันนะเนี่ย นะครับ อันนี้มาใช้เองนะครับไม่ได้ปล่อยเนาะ มาให้มา ชมมาแชร์กันที่ให้ดูนะครับเนี่ยหลวงปู่หา นะครับวัดสักกะวันนะครับ ส่วนคุณไหนสนใจก็เข้าไปติดตามได้นะครับอยู่ในเพจนะครับหลวงปู่หา นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ